ยี่หวาตื่นแล้วเพิ่งหลับค่ะพี่หนึ่งป้าหนึ่งหนูเพิ่งหลับเนี่ย สวัสดีคุณยายจี๊ดนะคะ <laughs> ยี่หวาบอกขอเปลี่ยนได้ไหมแม่ ขอเปลี่ยนแม่ได้ไหมอุ๊ย เจ้าคนไหนอะแม่นุ่นเหรอ แม่นุ่นก็ดึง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 ทั้งคืนนะ แม่ขวัญก็สภาพดูดิ <laughs> สวัสดีพี่ลักกี้นะคะ ขอบคุณชุดสวยๆด้วยนะคะพี่ลักกี้ อุตส่าห์เปลี่ยนชุดใช่ อันนี้ชุดทำงานค่ะ อันนี้เริ่มเริ่มทำงานก็จะเปลี่ยนชุด
ทำไฟฟ้า
ติงเต็งตุงติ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 งตงติงติงติงยี่หว่าลองก่อนได้ไหมวะ ว้า ลองก่อน ใกล้ถึงยังคะ ใกล้แล้วจ้ะ
เก้าแปดเก้า
ประมาณแปดเก้าโล อีกหน่อยก็ออกแขกใช่ อีกหน่อยก็จะตัดชุดแขก เรามีโครงการไว้แล้วนะคะ ว่าจะตัดชุดแขกให้ยี่หวา ออกไปเต้นแขก ดึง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 เมื่อไหร่ยี่หวาจะผมขึ้น ยาวๆ สลวยสวยเก๋
คนหลับ
สวัสดีค่ะเจฟฟี่ สวัสดีพี่ตุ๊กตานะคะ โตมาเป็นเด็กอารมณ์ดี เหมือนแม่นุ่นแม่ขวัญเนาะ เป็นเด็กอารมณ์ดีเนาะ
พระอาทิตย์มีสองดวง
อารมณ์ดีเกินอะ <laughs> มาส่งกำลังใจได้นะคะโอ้น่ารักชุดพี่ลักกี้น่ารักมากเลยอะ ผ้าดีด้วย น้องกี่เดือนสามเดือนกว่าแล้วค่ะ เอาวิ่งแม่ไปยืมก่อน <laughs> จะคันนะ จะคันหัวโล้นน้อยๆนะ จะคันเหม่งน้อยๆ มาช่วยกันเติมพลังใจให้ยี่หวากันนะคะ คุณยายคุณยายสุต้องรอดูยี่หวาเล่นลิเกด้วยนะ ถ้าหลับก็ก็
เทศบาลมันอยู่ฝั่งนู้นปะวะ
อุ้มออกไปก็ยังดี
ใช่ไหม
ชุดสูทใช
ใช่ไหม่
ชุดสูทเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโตกว่านี้หน่อยให้เดินได้ก่อนชุดสูท
ข้ามฝั่งนู้น
รองเท้าแตะมีแล้วพี่กวางซื้อให้รองเท้าช้างดาว
ตรงที่ชะเอ่อตรงตรงที่น้องชายเคย
เปิดสิ เปิดจีดิ
เคยเล่นน่ะนั่นแหละเรียกเทศบาล
ได้เลยค่ะแม่ เดี๋ยวเอาให้นุ่นออกไปฉากที่ออกไปตามหามัสวินเนาะ เติ้นตายเติ้นตุยแน่วันเนี้ย <laughs> วันนี้มีหลักฐานนะ เอ็นดูยี่หวาเหนื่อยเปลี่ยนชุดใช่ค่ะ เปลี่ยนชุดเรื่อยๆ หนูเป็นนางเอกหรือนางร้ายดีลูก ก็ว่าจะดันให้เป็นนางเอกค่ะ ว่าข้าวหอมเป็นนางร้ายแล้วก็ ถ้ายี่หวาเป็นนางเอกเหมือนแม่นุ่น ใส่ช้างดาวเหมือนนาเติ้ลใช่ <laughs> เปิดตัวนางเอกน้อยชื่ออะไรดี และพบกับของพบกับดำดงและ นางเอกยี่หวา นิพาชนก นะยี่หวายุคอ่างทอง น้องยี่หวานิพาชนก หรือให้ประกาศน้องยี่หวาโนออน <laughs> คนดูขำกันดิ สงสารเติ้ลเนาะ แต่ก็สนุกดี ใช่ค่ะต้องใส่สูทเนาะใส่สูทแล้วก็ใส่รองเท้าช้างดาวเติ้ลเลย <laughs> เติ้ลทำ challenge ได้ร้อยได้หรือยังอ่ะได้หรือยัง challenge ร้อยแดงอ่ะ เติ้ลครบหรือยังเติ้ล อุ้ยพี่อ๋อย นี่พี่อ๋อยยี่หว่าวันนี้มาเล่นลิเกด้วยนะคะวันนี้ให้ออกเล่นลิเกครั้งแรก